สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะมาแชร์เสื้อนะคะเป็นสไตล์เสื้อใส่เล่นนะคะทรงโบโฮเนาะก็จะออกแนวแบบว่าง่ายๆสบายๆนะคะ ที่แชร์วันนี้นะคะอกประมาณ 31-33 นะคะถึง 33 เนาะเป็นใส่แบบหลวมๆนะคะไม่เน้นแน่นมากค่ะ ไหมนะคะจะใช้หลายสีแต่ว่าจะเป็นไหมเบอร์ซัมเมอร์เบอร์ 18 นะคะโดยประมาณใช้ประกบกัน2เส้นนะคะใช้ทั้งหมดนะคะทุกสีรวมกันแล้วเนี่ยไม่เกิน100กรัมค่ะ ใช้สีละนิดละหน่อยนะคะส่วนเข็มนะคะเบอร์3นะคะเข็ม2หัวเบอร์3ค่ะ ก็เริ่มจากการถักโซ่ขึ้นมานะคะแล้วก็ ประมาณ5โซ่ค่ะแล้วก็ วนกลับไปที่จุดเริ่มต้นแรกนะคะแล้ว ก็ควักอะค่ะแล้วก็เราจะทำเหมือนเป็นห่วงเล็กๆไว้นะคะแล้วทีนี้หลังจากนั้นนะคะก็โซ่ขึ้นมา2แล้วก็พันควักลงไปในช่องอะค่ะในช่องหลักเนี้ยโดยประมาณนะคะ ก็ทำทั้งหมด11หลักค่ะ จากนั้นนะคะจะเป็นควักอย่างเดียวนะคะไม่ต้องพันค่ะครั้งเดียวนะคะควักจบปิดแถวนะคะทีนี้ขึ้นแถวที่2นะคะเรานับเป็นแถวแรกเมื่อกี้นะคะนี่นับเป็นแถวที่2แถวที่2เนี่ยก็ทำพันควักนะคะพันหัวเข็มควักลงไปในหลักนะคะซึ่งเราจะลงเป็น2ครั้งนะคะในหลักเดียวกันนะคะ ค่ะเมื่อจบแล้วนะคะ แถวสุดท้ายไม่ต้องนะคะไม่ต้องพันหัวเข็มนะคะควักลงไปเลยค่ะควักลงไปลงในหลักโซ่ครั้งแรกนะคะที่เราขึ้นนะคะควักเลย1ครั้งนะคะเอกไปเลยนะคะก็จะครบนะคะจบแถวที่2แล้วนะคะทีนี้มาเริ่มแถวที่3ด้วยความที่ลายมันไม่มีนะคะทรงนี้ไม่มีลวดลายยุ่งยากอะไรไหมคะก็จะเปลี่ยนเป็นสีนะเล่นสีแทนนะคะก็จะใช้เป็นสีชมพูต่อเลยนะคะแต่ถ้าใครอยากจะใช้สีเดียวก็ไม่จำเป็นต้องตัดนะคะก็ถักต่อไปได้เลยนะคะ แถวที่3เนี่ยนะคะก็ เมื่อขึ้นโซ่2ครั้งแล้วเนี่ยก็พันควักนะคะ1ครั้งลงไปในหลักนะคะแล้วก็โซ่1ครั้งแล้วก็พันควักลงไปในหลักเดิมค่ะก็คือจะทำแบบนี้นะคะไปจนครบแถวก็คือพันเข็มแล้วก็ควักลงไปในอันนี้จะเว้นช่องด้วยนะคะเว้น1หลักค่ะเนี่ยค่ะจะเว้นหลักหนึ่งนะคะ แล้วก็ ควักลงไปนะคะ1หลักนะคะแล้วก็พันหัวเข็มโซ่1ครั้งแล้วก็พันหัวเข็มลงไปอีก1หลักแล้วก็ลงในช่องเดียวกันนะคะ ทำให้ครบแถวเลยนะคะ ค่ะเมื่อจบแถวแล้วนะคะก็ เริ่มแถวใหม่นะคะอย่าลืมว่าเวลาจบแถวเนี่ยไม่ต้องพันหัวเข็มนะคะก็คือ ควักลงไปเลยนะคะเพื่อปิดแถวแถวใหม่เนี่ย ก็จะใช้เป็นสีชมพูที่ใกล้เคียงกันนะคะ ก็โซ่2แล้วก็พัน ควักนะคะลงไปในช่องนะคะจะสังเกตว่าช่องที่เราทิ้งไว้เมื่อกี้อะค่ะช่องหนึ่งเนี่ยจะลงไป3หลักนะคะพอได้3หลักแล้วเนี่ยช่องถัดไปนะคะช่องถัดไปเนี่ยจะลง เป็น1หลักค่ะนะคะแล้วก็เป็น3หลักนะคะแล้วก็1หลักสลับกันแบบนี้เลยค่ะจนจบแถวนะคะและอย่าลืมว่าเวลาจบแถวนะคะไม่พันหัวเข็มนะคะควักลงไป1ครั้งตรงหลักเริ่มต้นนะคะก็ปิดแถวค่ะ ค่ะต่อแถวที่ ที่5เลยนะคะ แถวที่5ก็โซ่ขึ้นมา2นะคะ แล้วก็พันควักลงไปในหลักนะคะ พันหัวเข็มควัก ทำ2ครั้งนะคะใน1หลักนะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยจะสังเกตว่าเราจะข้ามไปหลักหนึ่งอะค่ะ แล้วเราก็จะลงหลักถัดไปนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือ2ครั้งใน1หลักนะคะ ทำแบบนี้ค่ะวนจนจบแถวเลยนะคะ แถวที่6ค่ะ แถวที่6นะคะ พันควักนะคะ ลงไปในหลักเนี่ย3ครั้งค่ะ แล้วก็ ทำหลักถัดไปนะคะ ก็3ครั้งวนจนครบจบแถวเลยค่ะ ค่ะมาดูแถวที่7นะคะ แถวที่7เนี่ยทำช่องละนะคะ ช่องละ2หลักนะคะ แล้วก็เว้นช่องหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำ2หลักนะคะ แล้วก็เว้นช่องหนึ่งทำ2หลักค่ะ แถวที่8นะคะ สีดำมองไม่ค่อยเห็นเลย แต่ลายก็คือเหมือนแถวตะกี้เลยนะคะ ทำเหมือนแถวที่7นะคะ ส่วนแถวที่9นะคะ ก็ทำเหมือนแถวที่7เหมือนกันนะคะ ก็คือ2หลักใน1ช่อง เว้นหลักหนึ่ง แล้วก็2หลักใน1ช่องนะคะ ต่างออกไปนิดนึงนะคะ ก็คือ2หลักใน1ช่องนะคะ แล้วก็หลักถัดไปเนี่ย1หลักนะคะ คือ1หลัก2หลัก1หลัก2หลัก อย่างนี้เลยนะคะ สลับกันไปจนจบแถวเลยนะคะ 8นะคะ ทำเหมือนแถวที่9ค่ะ ก็คือช่องหนึ่งใส่2หลัก เว้น1ช่องนะคะ2แถวช่องละ2หลัก แล้วก็เว้น1ช่องค่ะ แถว12นะคะ แถว12เนี่ยหลักละ1ครั้งนะคะ พันควักหลักละ1ครั้งนะคะ แล้วแถว13ก็จะเป็นหลัก1 2ครั้ง เว้นหลัก เว้นช่องหนึ่ง แล้วก็หลัก2ครั้ง เว้น1หลักใส่2ครั้งนะคะ จนจบแถวเลยนะคะ ส่วนแถวมาต่อที่แถว14เลยนะคะ แถว14ก็คือทำเหมือนแถว13เลยค่ะ แถวที่15นะคะก็คือเหมือนแถวที่13นะคะ แถวที่16นะคะแถวที่16เนี่ยจะทำเป็น1หลักเนี่ยใส่2ครั้งนะคะทำ2ครั้งใน1หลักทีนี้เว้น1นะคะเว้น1หลักแล้วก็ใส่หลักถัดไปก็2ครั้งใน1หลักนะคะทำแบบนี้ค่ะทั้งหมดเนี่ย4ครั้งค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะโซ่1นะคะแล้วก็ ควักนะคะไม่ต้องพันนะคะควักลงไปในหลักถัดไปแล้วก็โซ่1แล้วก็ข้าม1หลักแล้วก็ควักในหลักถัดไปอย่างเงี้ยค่ะตรงที่เราควักในหลักถัดไปแบบนี้ค่ะทำทั้งหมดอ่ะ13ครั้งนะคะ ค่ะเมื่อครบ13ครั้งแล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะโซ่1แล้วก็พันควักลงไปในหลักถัดไปเนี่ย2ครั้งนะคะ ทำ ข้าม1หลักแล้วก็1หลักใส่2ครั้งนะคะทำเหมือนกับตอนที่เราขึ้นต้นสีแถวเนี้ยค่ะทำ4หลัก4ครั้งนะคะทั้งหมดนะคะ เมื่อครบ4แล้วเนี่ยนะคะเราก็โซ่มา3นะคะหลังจากนั้นนะคะพันควักลงในที่เดิมค่ะตรงที่เดิมเพื่อให้มันเกิดมุมนะคะอันนี้เราจะทำเป็นมุมนะคะลงไป2หลักค่ะ ตรงจุดเดิมเลยนะคะมันจะเกิดมุมเล็กๆขึ้นมานะคะแบบนี้เลยนะคะ ค่ะหลังจากนี้นะคะก็พัน ควักลงไปในหลักนะคะ2ครั้งนะคะแล้วก็เว้นหลักหนึ่งแล้วก็2ครั้งใน1หลักนะคะ วนไปจนจบแถวเลยค่ะ เมื่อตอนมาจบแถวจะสังเกตว่าเราจะพันควักลงไปในที่เดิมที่เราเริ่มต้นนะคะแล้วหลังจากนั้นก็โซ่แล้วก็ ไม่พันหัวเข็มแล้วก็ควักลงไปเลยเพื่อปิดจบแถวนะคะ แถวที่ 17 นะคะ แถวที่ 17 ทำเริ่มต้นเหมือนแถวเมื่อกี้เลยค่ะนะคะ จะมีเปลี่ยนก็คือด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าด้านข้างจะเปลี่ยนแบบไหนนะคะ ค่ะเมื่อทำมาถึงจะเริ่มทำถึงด้านข้างเนี่ยเราจะทำเป็นช่องละ2หลักนะคะ แล้วก็ข้าม1ช่องละ2หลัก1ช่อง2หลักนะคะ ได้5ครั้งเนี่ยก็จะทำโซ่1ครั้งนะคะ ข้าม1หลักแล้วก็ควักลงไปใน หลักถัดไปแล้วก็โซ่1ครั้งนะคะ ข้าม1หลักแล้วก็ควักลงไปในหลักถัดไปนะคะ ทั้งหมดเนี่ยจะควักแบบนี้10ครั้งค่ะ เมื่อครบ10แล้วนะคะ ทำโซ่1ครั้งแล้วก็ข้าม1หลัก แล้วก็พันหัวเข็มควักนะคะ ให้ได้1หลัก แล้วก็โซ่1ครั้ง แล้วก็ควัก ลงในไปที่เดิมนะคะ ลงไปในที่เดิมนะคะ เป็น1หลักนะคะ แล้วก็ข้าม1หลัก แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ก็คือ1หลักเนี่ยใส่2ครั้ง แต่ว่าทำโซ่คั่นไว้นะคะ เป็นเหมือนรูปตัววีอะค่ะ นะคะ ก็ทำไปอย่างเงี้ยค่ะ จนครบแถวนะคะ จนสุดแถวเลยนะคะ ได้หน้าตาแบบนี้ทั้งสองข้างเนี่ยทำเหมือนกันนะคะ มาต่อที่แถว 18 เลยนะคะ ก็จะเหมือนกันกับแถวเมื่อกี้เลยนะคะ เพียงแต่ว่าด้านล่างนะคะ เราจะไม่ทำแบบตัว V นะคะ จะทำช่องหนึ่งเนี่ยใส่3หลักไปเลยค่ะ ทีนี้แถวที่ 19 แถวสุดท้ายก็ทำเหมือนกับแถวเมื่อกี้นะคะ แต่จะต่างที่ด้านบนค่ะ ก็คือด้านบนเราจะทำเป็นช่องนะคะ ก็คือหลัก1หลัก แล้วก็1โซ่ แล้วก็ข้าม1หลัก แล้วก็ทำหลัก นะคะ เป็นช่องๆนะคะ ทำออกมา2ชิ้นนะคะ เราจะเอามาต่อกันนะคะ แล้วทีนี้ก็มาทำด้านข้างนะคะ ด้านข้างเนี่ยแถวแรกนะคะ เราจะเริ่มทำเป็นช่องๆนะคะ 1โซ่ 1หลัก 1โซ่ 1หลัก เป็นช่องในทั้งหมด 11 นะคะทั้งหมด 20 นะคะ 20 ช่องนะคะ หลังจากนั้นแถวถัดไปเนี่ยทำแค่ 14 ช่องนะคะ เว้นไว้ท่านบน 6 ช่องนะคะ ทำ 14 ช่องเนี่ยทำ 14 หลักเนี่ยมาทั้งหมดเนี่ย10 แถวนะคะ เพื่อเมื่อได้ 10 แถวเนี้ยแล้วเนี่ยเราจะเอามาต่อกับอีกข้างหนึ่งนะคะ ค่ะเวลาต่อนะคะ โซ่2ครั้งนะคะ แล้วเราก็หยิบนะคะ หยิบอีกชิ้นหนึ่งขึ้นมา ซึ่งเราจะเริ่มจากจุดที่มันเสมอกันนะคะ ทำพันควักนะคะ 1 ครั้งนะคะ แล้วก็โซ่1ครั้ง แล้วก็มาควักหยิบชิ้นนี้นะ ชิ้นฝั่งด้านนี้จะเป็นด้านที่ถูกนะคะ เราจะควักจากด้านบนนะคะ ควักจากด้านบนพันควัก1ครั้งนะคะ แล้วก็โซ่1ครั้งนะคะ แล้วไปหยิบอีกชิ้นหนึ่งเนี่ย ชิ้นที่เรานำมาต่อเนี่ย เราจะควักจากด้านใต้นะคะ เว้น1หลักนะคะ แล้วก็ควักนะคะ พันควักออกมานะคะ1ครั้ง แล้วก็โซ่นะคะ แล้วก็มาสลับลงมาในช่องฝั่งนี้นะคะ จากด้านบนลงไปนะคะ ทำอย่างนี้ค่ะ ทั้งหมดนะคะ ตามช่องที่เรามีทั้งหมด 14 ช่องค่ะ ค่ะเมื่อเราต่อจบแล้วจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะ ต่อขึ้นถักต่อขึ้นไปเลยค่ะนะคะ ถักทั้งหมดอีก 6 หลักนะคะ จากฝั่งนี้ 6 หลักแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ เมื่อได้ 6 หลักเหมือนกัน2ข้างแล้วนะคะ เราจะต่อไปเลยนะคะ ไม่มีตัดไหมนะคะ ต่อจากตรงนี้ค่ะ ขึ้นเป็นช่วงแขนได้เลยนะคะ ตรงแขนเนี่ยแม่ค้าจะใช้ คือไม่อยากให้มันกว้างหรือแคบเกินไปค่ะ แม่ค้าทำทั้งหมดเนี่ย6หลักค่ะ ก็คือ 6 ช่องนะคะ ตรงนี้ก็ทำต่อขึ้นไปเลยนะคะ โซ่1แล้วก็ลงช่อง โซ่1แล้วก็ลงช่องนะคะ ช่องละ1หลัก1หลัก ทำเป็นหลักแบบนี้ค่ะ ขึ้นไปทั้งหมดนะคะ ทำไซส์เนี้ยนะคะ หุ่นลูกค้าประมาณนี้เนี่ยเราทำประมาณ 26 นะคะ 26 แถวนะคะ แล้วก็จะนำมันมาต่อกับอีกชิ้นหนึ่งเป็นของด้านหลังนะคะ เวลาต่อนะคะ อันนี้ต่อแบบเดียวกันกับที่เราต่อด้านข้างเมื่อกี้เลยนะคะ ใช้เทคนิคเดียวกันนะคะ เริ่มตรงจุดที่เรานับจากด้านหน้าด้านนอกมาเนี่ย ถึงด้านในที่เราจะเริ่มต่อเนี่ย คือเราต้องให้มันลงตัวเท่ากับ6นะคะ 6 ช่องเท่ากันนะคะ ค่ะ เมื่อต่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ ทรงนี้จะบอกก่อนว่าเป็นทรงที่ใส่สบายๆ ออกสไตล์ง่ายๆนะคะ ถักง่ายมากเลยนะคะ ใส่ก็เก๋นะคะ สำหรับใครที่อยากจะลองไปถักใส่เล่นลองดูนะคะ ลายนี้เป็นลายที่ไม่มี ลายซับซ้อนนะคะ หวังว่าจะทำกันได้นะคะ สำหรับวิดีโอนี้มีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันค่ะ